สวัสดีครับ ผมนาย Tawatchai Treeamarit สาขาการบริหารธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมาเย็นใจค่ะ สาขาการบริหารธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภานิดาแสงทอง สาขาการบริหารธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอละครเรื่องสั้นนะครับ เรื่องการประเมินผลการปฏิบัติงาน ซึ่งละครเรื่องนี้ได้จำลองเหตุการณ์จากบริษัทเซนเมดเมดิคอลจำกัดมหาชนนะครับ โดยพวกเราเนี่ยจะจำลองพนักงานหญิงสองคนที่เป็นเซลแมนนะครับที่ทำยอดขายได้ดี เขาทั้งสองคนคือโมและฝนครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้มาดูสินค้าตัวไหนคะ สอบถามได้เลยนะคะ
วันนี้นะคะมีความสนใจเกี่ยวกับพวกเครื่องวัดความดันที่สำหรับใช้กับคนแก่ค่ะ
อ๋อได้เลยค่ะ
สำหรับมีโรคประจำตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นตัวที่แนะนำเลยค่ะ
อันนี้ก็คือใช้ยังไงคะถ้าสมมติในกรณีที่คนแก่เขาจะต้องดูแลตัวเองต้องทำเองเนี่ยในกรณีที่ลูกหลานไม่ว่างเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะทำได้ง่ายๆเลยค่ะ
มันมีการใช้งานยังไงบ้าง
เดี๋ยวขออนุญาตสาธิตเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะคุณเอก พอทำอันนี้เสร็จนะคะ ก็แค่กดปุ่มอันนี้อันเดียวเลยค่ะ
อันนี้ก็คือแล้วเวลาที่เราวัดเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเขาคุยอยู่หรืออะไรเงี้ยมันจะมีผลต่อค่าวัดความดันของเขาไหมคะ
ก็มีผลค่ะ เพราะว่าเวลาวัดความดันส่วนมากเราจะต้องแบบว่านั่งนิ่งๆแล้ว
ค่ะอันเนี้ยค่ะเครื่องนี้จะอยู่ที่ราคาประมาณกี่บาทคะ
1,300 บาทค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าซื้อจะลดให้100 บาทค่ะ
อ๋อแล้วมันมีการรับประกันยังไงบ้างคะ
เครื่องนี้รับประกัน1 ปีนะคะ
แล้วถ้าในกรณีที่เครื่องมีปัญหาหรือค่าผิดพลาดอย่างเงี้ยค่ะเราจะส่งซ่อมได้ที่ไหนบ้างคะ
ได้ค่ะ ส่งซ่อมที่ศูนย์ได้เลยค่ะ ทางศูนย์รับประกันให้1 ปีซ่อมให้ฟรีด้วยค่ะ
อ๋อแล้วเราจะติดต่อซื้อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
อ๋อสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ สแกน QR code ได้เลยค่ะ
อ๋อ ก็คือสามารถสั่งได้ทางไลน์นี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวจะแจ้งไปอีกทีนะคะว่าจะรับหนึ่งหรือสองเครื่องเพราะว่าจะมีคนแก่อยู่ที่บ้านสองคน
ได้ค่ะ สนใจสินค้าตัวไหนสอบถามมาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ลูกค้าสนใจสินค้าตัวไหนไหมคะ
อันนี้สนใจเป็นประหลอดวัดไข้สำหรับเด็กอะค่ะมีตัวไหนแนะนำบ้างคะ
ตอนนี้มีตัวนี้แนะนำค่ะลูกค้า สรรพคุณนะคะก็คือ สามารถ กันน้ำได้แล้วก็วัดไข้ได้แม่นยำค่ะสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้แล้วก็ถ้าขึ้นสีเขียวคืออุณหภูมิปกติค่ะถ้าเป็นสีส้มก็เริ่มมีไข้สีแดงก็ มีตัวร้อนควรพบแพทย์ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อะคะตัวนี้
ขออนุญาตรับโทรศัพท์สักครู่นะคะ
อ๋อค่ะ
เมื่อกี้ลูกค้าถามว่าอะไรนะคะ
อ๋อราคาอยู่ที่เท่าไหร่อะคะตัวนี้
ตัวนี้อยู่280 บาทค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมคะ
อ๋อ ตอนนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโทรถามผู้จัดการก่อนนะคะเดี๋ยวติดต่อไปทางไลน์ค่ะยังไม่ทราบโปรโมชั่นค่ะลูกค้า
อ๋อค่ะก็คือไม่ยังไม่ทราบโปรโมชั่นเนอะรู้แต่ราคาขาย
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือถ้าเท่ากับว่าวันนี้ก็คือเราจะไม่ได้สินค้ากลับไปถูกไหมคะ
เออใช่ค่ะลูกค้าลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ
อ๋อค่ะได้ add ไลน์ไว้ก็ได้ค่ะ ติดต่อได้ทางไลน์นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ถ้าเราสั่งสมมุติว่าถ้าได้รู้โปรโมชั่นแล้วเราสั่งเนี่ยเราสามารถได้สินค้าเลยไหมหรือต้องรอออกไปอีก
ต้องรอค่ะลูกค้ารอจนกว่า ทางบริษัทจะส่งไปค่ะ
อ๋อค่ะได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะวันนี้ที่เรียกเรามาสองคน ก็พี่จะมาแจ้งเนาะว่าเนี่ยใกล้ถึงเวลาประเมินละ อีก3 เดือนจะครบ1 ปีที่เราทำงานกันมาอีกวาระหนึ่งฉะนั้นเนี่ยเราสองคนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น top sales เนาะเรียกว่า top sales ดีกว่าจะขายไล่เลี่ยเฉลี่ยกัน ก็พี่ก็อยากให้รักษาคุณภาพอันนี้ไว้ดูว่า3 เดือนหลังจากเนี้ยมันจะเป็นยังไงว่าแต่ละคนจะมียอดขายเพิ่มไหมจะมีอะไรนู่นนี่นั่นตามหลังมาอีกหรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยพี่บอกว่าให้เราดูแล ผลประโยชน์บริษัทให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ตามนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนี่ครบ3 เดือนที่เราพี่แจ้งพวกเราไปแล้วนะว่าผลประเมินมันจะออกเนี่ยจากพี่ดูนะ ยอดขายผล ก็สม่ำเสมอดีไม่มีข้อร้องเรียน ผลงาน น่าเรียกว่าเป็นน่าชื่นตาบานเลยทีเดียว เอ๊ แต่ทำไมของโมอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ เนี่ยมีลูกค้าร้องเรียนมา อาทิตย์หนึ่งคนสองคนคนสองคนเลยนะ แล้วยอดขายเราเนี่ยพี่ไปดูแล้วเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยยอดขายก็ตกลงตกลงตกลง จากที่เคยพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นทำไมยอดขายตกลง เนี่ยมันก็กลายเป็นว่า เราไม่ทำตามกฎระเบียบของบริษัทฉะนั้นผลประเมินปีนี้ เราจะด้อยกว่าของผลแน่นอน เราต้องยอมรับกฎกติกาที่บริษัทเป็นคนตั้งไว้ว่าการประเมินต้องยึดอะไรยึดหลักอะไรบ้างหนึ่งคืออะไรผลงานยอดขายการประพฤติตัวการ complain ของลูกค้าแล้วก็การมาทำงานสม่ำเสมอนี่แหละนี่คือผลการประเมินที่เราแบ่ง part ออกชัดเจนฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำได้เราก็ประเมินดีได้ผลดีผลสูงฉะนั้นคนทำดีก็ต้องได้รับคำชมคนทำไม่ดีก็ต้องตักเตือนก็ต้องค่อยๆปรับปรุงตัวขึ้นไปฉะนั้นเราจะทำยังไงถึงจะต้องรักษามาตรฐานให้ได้เหมือนเดิมฉะนั้นก็ลองไป ลองเรียกว่าลองไปดูแล้วกันว่า จะทำยังไงให้มันดียิ่งขึ้นไป ส่วนของโมส่วนของฝน ทำดีแล้วก็จงทำดีต่อไปส่วนไหนที่พัฒนาขึ้นได้ก็ควรจะพัฒนาขึ้นไปส่วนเราก็ลองคุยกับเพื่อนดูว่าเอ๊ะทำยังไงมันถึงจะดีขึ้นนั่นเอง โอเคนะแต่พี่ก็แจ้งคร่าวๆว่าผลงานแต่ละคนปีนี้ ถ้าได้โบนัสน้อย ไม่ต้องเสียใจว่าเฮ้ยทำไมไอ้ได้โบนัสเยอะก็ไม่ต้องหลงระเริงนะ โอเคนะ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ